เท้งเตือนสตินายกขู่ฉีกสัญญาสันติภาพทำไทยเสียเปรียบบนเวทีโลก
ไอ้สัส
โอ้โห คำพูดแม่งต้มยำการกระทำแม่งโคตรแกงจืดเลยเท้งเนี่ยแบบ <laughs> ก่อนที่จะไปเตือนสติคนอื่นนะเท้งนะ เท้งต้องเตือนสติตัวเองแล้วก็คนในพรรคก่อนนะ อย่างโรมเนี่ยคือตัวดีเลย ในพรรคนี่แบบว่า โอ้โหออกมาขึงขังอะ อนุทินเป็นนายกไปทำไม เอ้าเป็นทำไมก็พวกมึงอะเป็นคนยกมือโหวตขึ้นมา แล้วมาวันนี้มึงจะมาตรงมาเตือนสติอะไรเขา ถ้าเกิดมึงจะเตือนสติได้นะ ไอ้วันที่มึงยกขึ้นมาเนี่ยนะ มึงจะต้องไปร่วมครม.ไปร่วมเป็นรัฐบาลด้วย ไม่ใช่ยกปุ๊บแล้วก็ถวายทุกอย่างให้เขา แล้วก็เอ้ยฉันขอเป็นฝ่ายค้าน คือมันเหมือนดูหล่อมันเหมือนดูเท่อะแต่จริงๆแล้วมันดูโง่อะ <laughs> และพวกสัญญาสันติภาพไอ้ที่มันไปเซ็นมานะ เซ็นมาแต่ละอย่างอะไทยก็เสียเปรียบอยู่แล้ว อย่ามาพูดเลยว่าถ้าไปฉีกสัญญาแล้วไทยจะเสียเปรียบ เสียเปรียบตั้งแต่มึงไปเซ็นแล้ว มึงไปเซ็นสัญญาสันติภาพเสร็จปุ๊บอ่ะแร่ rare earth ก็ต้องเผลอๆอ่ะต้องยกให้อเมริกาอีกถูกไหม จีนก็เขมรทีนี้ ทางไอ้เขมรเป็นไง ไอ้เขมรก็มาจับมือกับเราแล้วก็เออเนี่ยเรารักกันกอดกลมเกลียวกันดี สุดท้ายเป็นไง มันก็แอบมาวางระเบิดในฝั่งบ้านเราอยู่ดี แล้วเป็นไงครับ ทุกวันนี้ทหารต้องเสี่ยงอันตราย ทหารต้องประสบ โอ้โหระเบิดนะฮะ ของขานี่ขาดไปอีกอะ จะบอกว่าเป็นเพราะอนุทินคนเดียวคงไม่ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะมึงเป็นคนยกมันขึ้นมา มึงเป็นคนยกมือแล้วให้มันขึ้นมา ตอนสมัยอุ๊งอิ๊งนี่แบบว่าเฮ้ย คือแบบเรากำลังจะปราบสแกมเมอร์ได้แล้วอะแล้วแบบว่า คือประเทศไทยเราอะได้เปรียบในเวทีโลกทุกๆอย่าง ได้เปรียบมาทุกอย่างเลย แต่พอมึงยกไอ้สีน้ำเงินขึ้นมา ยกไอ้หนูผีขึ้นมาเนี่ย เห็นแต่ละวันเนี่ย ประเทศไทยเสียเปรียบตลอดเวลานะฮะ พอมันไปเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บอ่ะด่านก็จ่อจะเปิด <laughs> ด่านจ่อจะเปิดไม่พอนะเชลยศึกอีก18คนก็จ่อจะปล่อยอีก ถามว่าถ้าวันนี้ประชาชนไม่ออกมาด่าไม่ออกมาพูดอ่ะ มันจะหยุดไหม ก็คงไม่หยุดครับ แล้วก็เนียนทำกันแบบเงียบๆ แล้วปากบอกว่าด่านไม่เปิดอะนะ ใช่ ในสื่ออะมันไม่เปิด แต่นอกสื่ออะมึงแอบเปิดกันหึ่มห้ำคือในโซเชียลเขาก็ลงอยู่อ่ะ มันเห็นกันอยู่แล้ว แล้ววันนี้จะมาบอกเตือนสตินายก เท้งจริงๆนะ มึงไปเตือนสติพรรคตัวเองก่อนเถอะ ทุกวันนี้รัฐธรรมนูญน่ะ มึงก็เสียรู้ไอ้สีน้ำเงินเห็นไหม สุดท้ายสสรก็ไม่มี แล้วมึงไปโหวตเข้าข้างมันได้ไง ไม่เอาสสรเนี่ย หรือว่าจริงๆแล้วอ่ะมึงไม่ได้เข้าข้างมัน แต่มึงร่วมหัวกันตั้งแต่แรก นะ มึงสมรู้ร่วมคิดกันตั้งแต่แรกแล้ว ก็ดีจะได้ชัดไปเลือกตั้งครั้งหน้าจะได้รู้นะ จะได้ไม่ต้องมานั่งเตือนสติกันอีก ไปเตือนสติในการเป็นฝ่ายค้านเถอะในรอบหน้าพวกมึงอ่ะ